สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการรัฐฟังฉัน ฟังให้ได้ศัพท์ จับไปกระทำค่ะ วันนี้นะคะพบกันทาง เอ็น บี ที World เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกากับดิฉัน สุภนิดาจันมูลค่ะ กับรายการที่คุณจะได้คิดค้นนวัตกรรมนะคะ ไปพร้อมๆกับแขกรับเชิญของเราค่ะ ซึ่งในวันนี้ดิฉันขอเปิดตัวแขกรับเชิญของเราเลยค่ะ
เย้ สวัสดีครับ ผมมดตะนอยครับ เป็นผู้แทนจากองค์กรสิ่งแวดล้อมนานาชาตินะครับผม รักน้ำรักป่ารักซากุระครับ
ครับผมนะครับอ่านคงตัวแทนเยาวชนครับถึงผมจะเป็นเด็กแต่สมองผมไม่เล็กนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันน้ำใสจากชุมชนห้วยขวางค่ะ ถึงห้วยจะขวางแต่ดิฉันไม่ขัดขวางการพัฒนาประเทศแน่นอนค่ะ
เย้
โอ้โห ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ สาม คนนี้ต้องมาคิดค้นนวัตกรรมและโครงการร่วมกันนะคะ ซึ่งจะไม่ให้คิดโครงการเปล่าๆนะคะ วันนี้เรามี commentator นะคะ จากผู้อำนวยการศูนย์วิจัยมลพิษทางอากาศนะคะ ท่านศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิกกี้ จอห์นสันค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรนิกกี้ จอห์นสันนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์มลพิษทางอากาศแห่งชาติค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาในธีมของสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งหลายๆท่านนะคะเกาะติดขอบจอนะคะ เพื่อรอดูธีมในวันนี้นะคะสำหรับกติกานะคะเราจะให้ทั้งสามท่านที่เป็นตัวแทนประชาชนในการคิดโครงการนะคะ เลือกแผ่นป้าย เก้า แผ่นป้าย ซึ่ง เก้า แผ่นป้ายนี้นะคะ เราได้ทำโพลสำรวจประชาชนนะคะ ว่าเป็น เก้า เรื่องทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่ต้องแก้ไขปัญหาเร่งด่วนนะคะ แผ่นป้ายที่หนึ่งถึงแผ่นป้ายที่เก้า ดิฉันขอตัวแทนนะคะ จากภาคประชาชนนะคะ เลือกแผ่นป้ายได้เลยค่ะ คิดกันได้เลยนะคะ ว่าจะเลือกแผ่นป้ายไหน
แผ่นที่ห้าแผ่นตรงกลางครับ
แผ่นที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แผ่นนี้
ครับแผ่นตรงกลางครับ
นะคะ สำหรับแผ่นนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าหัวข้อย่อยนะคะ ที่แขกรับเชิญจะได้รับวันนี้เป็นหัวข้ออะไรค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ โอ้โห ก่อนที่เราจะให้ตัวแทนนะคะ แขกรับเชิญของเราเนี่ยไปคิดค้นกันนะคะว่าจะคิดค้นนวัตกรรมกันอย่างไรนะคะ เราให้ท่านผู้เชี่ยวชาญเนี่ยแนะนำเป็นไกด์ไลน์นิดนึงนะคะ ว่าควรจะคิดไปในทิศทางไหนถึงจะเกิดผลประโยชน์สูงสุดค่ะ
สำหรับโจทย์นี้นะคะก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากเลยนะคะเนื่องจาก
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เองอะค่ะก็คือเกิดจากการกระทำทั้งของเกิดจากธรรมชาติเองไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟป่านะคะหรือว่าเกิดจากการกระทำของมนุษย์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเผาป่านะคะรวมถึงในเรื่องของการคมนาคมขนส่งต่างๆรวมถึงในเรื่องของการผลิตไฟฟ้านะคะซึ่งการที่จะแก้ปัญหานี้อย่างยั่งยืนนะคะเราอาจจะต้องมาช่วยกันคิดนะคะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาในภาพองค์รวมนะคะโดยอาจจะต้องมีหลายหน่วยงานหลายภาคส่วนเข้ามาร่วมกันคิดร่วมกันทำด้วยนะคะ
ใช่นะคะ เราต้องคิดแบบรอบด้านนะคะ นี่คือสิ่งที่ทางผู้เชี่ยวชาญนะคะ ได้ฝากไว้นั่นเองค่ะ ทางทีมของเราแขกรับเชิญของเราพร้อมหรือยังคะ
พร้อมตั้งแต่บ้านแล้วครับผม
พร้อม <laughs> ถ้าพร้อมแล้วนะคะ จะให้เริ่มภายใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ สำหรับการคิดในครั้งนี้นะคะ แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่จริงๆแล้วไม่หมูเลยนะคะ ทั้งสามท่านนะคะ ต้องคิดกันแบบองค์รวมรอบด้านนะคะ อย่างที่ท่านผู้เชี่ยวชาญได้บอกไป ตอนนี้ผ่านไปแล้ว ห้า นาทีนะคะ เราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่า แต่ละคนคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอเชิญผู้เชี่ยวชาญค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แขกรับเชิญของเราสำหรับการคิดเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า มีความยากง่ายตรงไหน หรือว่ากำลังแบบติดตรงไหนอยู่คะ
ครับก็อย่างท่านผู้เชี่ยวชาญแนะนำมานะครับก็มีสิ่งมันเกิดขึ้นจากธรรมชาติเนาะแล้วก็จากที่เป็นคนทำขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเนี่ยเราคงควบคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะมาโฟกัสกับสิ่งที่
เอ้ยผมว่าเราก็มาโฟกัสที่ในเมือง ทำงานที่บ้าน สู้กัน
คนทำขึ้นมานะครับคราวนี้พอในบริบทของคนทำขึ้นมาเนี่ยเราอยู่กันในเมือง
ก็จะมีทั้งสิ่งที่มันเป็นแบบ ได้ได้ผลทางสอบถาม ได้ผลทางสอบถามใช่ไหมก็จะมี
สิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดที่เราจะคุมได้ก็คือน่าจะเป็นการ
เรื่องของที่ สุขภาพ
คมนาคมขนส่ง
สุขภาพ
นะครับเราก็จะมาโฟกัสกันถึง
ใช่โดยตรง
ไม่เพิ่มฝุ่นแล้วก็ไม่เอาตัวเองไป expose กับฝุ่นที่มันอยู่ในธรรมชาติครับ
ก็จะได้ทั้ง สภาพแวดล้อมก็ได้
อันนี้ถือว่ามาถูกทางไหมคะสำหรับการคิดตั้งแต่ปัจจัยสาเหตุ
ตัวเรา ตัวเราใช่
สิ่งที่ควบคุมได้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้
ก็คือ
จริงๆแล้วก็มาถูกทางแล้วนะคะแต่เราอาจจะต้องเพิ่มนะคะในส่วนของปัจจัยของประชาชนเนาะที่เข้ามามีส่วนร่วม
อื ม เออ <laughs>
ว่าในส่วนของประชาชนนะคะก็คือ
ค่ะ
ประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมตรงในเรื่องของการคิดตรงนี้อย่างไรบ้างนะคะซึ่งเราก็มีภาคประชาชนมาอยู่แล้วเนาะ
อืม ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นผู้ชมทางบ้านนะคะ อย่าลืมคิดไปพร้อมๆกับแขกรับเชิญของเรานะคะ ไม่แน่ความคิดของท่านอาจจะเหมือนกับแขกรับเชิญของเราก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เราให้เขาคิดกันไปก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงหน้ากลับมาพร้อมกับการนำเสนอโครงการและนวัตกรรมรายการรัฐฟังฉันค่ะ พักสักครู่เดียวค่ะ กลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายนะคะ กับรายการรัฐฟังฉัน ฟังให้ได้ศัพท์จับไปกระทำค่ะ และนี่ก็คือช่วงสุดท้ายนะคะ ที่เราจะมา present โครงการและนวัตกรรมที่เกิดขึ้นที่นี่ตอนนี้วันนี้แบบสดๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเหลือเวลา ห้า วินาทีเรามานับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ วางปากกาค่ะ <laughs> สำหรับ การคิดค้นนวัตกรรมในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าดุเดือดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทีมแขกรับเชิญของเรานะคะ present กันนิดนึงว่าเขาได้อะไรจากการ brainstorm กันเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ก็สำหรับที่คิดกันมาได้นะครับก็คือว่าเราจะเสนอเป็นโครงการกับว่าเป็นชื่อโครงการก่อนว่าทำงานที่บ้านดีต่อใจสู้ภัยฝุ่นนะครับก็คือว่าเรามองว่าเราจะแก้ปัญหาทั้งเรื่องของปัญหาที่เป็น direct ก็คือจากเรื่องของการลดฝุ่นแล้วก็เรื่องที่เป็น indirect ก็คือเรื่องของการเอ่อเพิ่มสุขภาพหรือว่าคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชนไปพร้อมกันด้วยครับ
ครับผมซึ่งในส่วนนี้เองนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ต้องมาดูกันว่าเราจะต้องทำเรื่องอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับส่วนหลักๆเลยเนี่ยกับคนที่ต้องออกมาเนี่ยก็คือว่า อาจจะต้องไปโฟกัสกับที่การจะทำยังไงที่จะให้องค์กรหรือบริษัทต่างๆนะครับทำให้คนอยากจะทำงานที่บ้านนะครับดังนั้นมาตรการที่เกี่ยวข้องก็ควรจะตามมาด้วยอาจจะเป็นเรื่องกฎหมายแรงงานที่เอื้อนะครับรวมถึง benefit ที่องค์กรจะได้ที่การจะให้คนทำงานที่บ้านนะครับผมว่าถ้าองค์กรให้คนส่งเสริมให้คนทำงานที่บ้านได้มากขึ้น แล้วองค์กรจะได้อะไรเพื่อที่จะลดการที่ต้องเดินทางออกมาซึ่งก็จะเป็นการสร้างฝุ่นนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันสุขภาพของ พนักงานด้วยก็คือประชาชนที่จะไม่ต้องออกมา expose กับสิ่งแวดล้อมที่อาจจะแบบว่าไม่ได้เอื้อต่อการใช้ชีวิตเท่าไหร่นักอย่างเงี้ยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อกับการ work from home ซึ่งอันนี้ก็คงจะเกี่ยวกับหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนอีกหลายๆอย่างเหมือนกันที่จะต้องดูแลเรื่องการสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าอีกต่างๆอีกมากมายครับผม
ค่ะผลที่ได้รับของโครงการของเรานะคะผลที่เราคาดหวังโดยตรงก็คือปริมาณฝุ่นจะลดลงนะคะประสิทธิภาพ การทำงานจะเพิ่มขึ้นการใช้พลังงานทางด้านการขนส่งนี้ก็จะลดลง และยังมีผลโดยอ้อมนะคะก็คือคนจะออกไปสัมผัสกับฝุ่นน้อยลงทำให้ประชาชนมีสุขภาพดีขึ้นค่ะ
และนี่นะคะก็คือการคิดค้นนวัตกรรมโครงการนะคะ ภายใน สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ คิดได้ขนาดนี้เลยนะคะ ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะโหวตนะคะ โครงการนี้ผ่านทาง นิดาโพล นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันรัฐฟังฉันนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราไปฟังความคิดเห็นของประชาชนในห้องส่งกันสักนิดนึงค่ะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรค่ะ
ค่ะคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะทุกหน่วยงานแล้วก็บริษัทต่างๆนะคะก็ควรจะที่ที่จะสนับสนุนโครงการนี้เพราะว่าทุกวันนี้เดินทางไปทำงานก็ต้องฝ่ารถติดเป็นชั่วโมงชั่วโมงเผาผลาญน้ำมันไปก็ไม่รู้ต้องเท่าไหร่ยิ่งรถติดมากแล้วก็สร้างมลพิษมากขึ้นไปอีกถ้าเราลดการเดินทางได้ก็จะช่วยลดการก่อก่อให้เกิดฝุ่นแล้วก็แถมยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางมีเวลารักษาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ
ก็มีความเห็นว่าโครงการที่เสนอมาก็ดีอะนะครับแต่ว่าอยากจะให้ช่วยพัฒนาให้คิดให้ครอบคลุมนิดนึงเพราะว่าบางทีมีบางอาชีพที่เขาไม่สามารถที่จะ work from home ได้อะนะครับอย่างเช่นอาชีพที่แบบอย่างเช่นต้องทำงานในห้องแลบหรือว่าอยู่ในห้องปฏิบัติการที่แบบเขาอาจจะไม่มีเครื่องมืออยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ งานบางงานเนี่ยอาจจะต้องเอ่อที่เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยอย่างเงี้ยเขาอาจจะต้องเข้าไปอยู่ในไซต์งานซึ่งเขาไม่สามารถที่จะ work from home ได้ครับก็อยากจะให้เพิ่มในจุดนี้
หลังจากได้ฟังโครงการทำงานอยู่บ้านดีต่อใจสู้ภัยฝุ่นนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะ แต่อยากให้คิดในอีกหลาย ๆ ปัจจัยนะคะ ที่ก่อให้เกิดฝุ่นค่ะ เช่น ฝุ่นที่เกิดจากการเผาป่า ฝุ่นที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากเราลดฝุ่นโดยการลดการเดินทางไปทำงาน โดยเราทำงานอยู่ที่บ้าน แล้วสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่ทั้งวัน ตรงจุดนี้จะเป็นปัญหาหรือสามารถแก้ไขปัญหาฝุ่นได้หรือไม่คะ ขอบคุณค่ะ
อ่าครับสำหรับโครงการที่เสนอมานะครับผมเห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แม้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยจำนวนระยะทางระยะเวลาที่ยานพาหนะจะวิ่งทำให้ฝุ่นฟุ้งบนท้องถนนเนี่ยก็น่าจะลดลงครับแล้วอีกทางหนึ่งก็คือการส่งเสริมการทำงานแบบ work from home เนี่ยมันก็ทำให้ภาครัฐจะต้องเร่งพัฒนาเรื่องของ infrastructure ด้านดิจิทัลของประเทศไม่ว่าจะเป็นโครงข่ายอินเทอร์เน็ตรวมถึงภาคเอกชนก็จะต้องเร่งแข่งขันในการเสนอแพ็กเกจ อินเทอร์เน็ตเสนอซอฟต์แวร์ต่างๆมันจะทำให้ infrastructure ด้านดิจิทัลของประเทศมีการพัฒนามากขึ้นครับก็จะได้ประโยชน์ได้หลายทางสำหรับโครงการนี้ครับผมเห็นด้วยครับ
จริงๆ แล้วตัวโครงการก็ถือได้ว่าเป็นโครงการที่มีแนวคิดที่ดีเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้เราก็อาจจะต้องมาดูในเรื่องของลักษณะของเนื้องานนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ที่จะ work from home เนี่ยได้ทำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของเจ้าหน้าที่ด้วย ถ้าทางหน่วยงานต้นสังกัดของเจ้าหน้าที่ที่จะ work from home เนี่ยนะคะ ได้เข้ามามีบทบาทช่วยเหลือในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะ ในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ในการทำงานอย่างเช่นโน้ตบุ๊ก Wi-Fi ก็จะสามารถที่จะ ทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
โครงการทำงานอยู่บ้านดีต่อใจสู้ภัยฝุ่นโดยส่วนตัวก็เห็นด้วยกับโครงการนะคะ เพราะว่าการจราจรนะคะเป็นสาเหตุสำคัญเลยของการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ดังนั้นถ้าเราทำงานอยู่บ้านแล้วก็ไม่ต้องเดินทางเนี่ยมันก็จะลดการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แน่นอนนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังเป็นประโยชน์อีกด้วยที่เราจะลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางประหยัดเวลามากขึ้น เวลาในการเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถเอาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายออกไป ใช้เวลากับครอบครัวหรือว่า เอาเวลาไปเรียนคอร์สออนไลน์พัฒนาตัวเองได้มากขึ้นค่ะ
โอ้โห ทางทีมของเราหนักใจกันเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นนะคะของ Commentator ศาสตราจารย์ดรนิกกี้ว่ายังไงคะ
ค่ะก็จากที่ฟังผู้นำเสนอนะคะได้นำเสนอโครงการนะคะรวมถึง ปัญหานะคะในส่วนของจากการรับฟังความเห็นจากทางผู้ชมในห้องส่งนะคะก็จะพบว่าถือว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งเลยนะคะมีความคิดสร้างสรรค์นะคะมีนวัตกรรมใหม่ๆแต่ก็อาจจะต้องมองให้รอบด้านนะคะมองให้ครบทุก องค์ประกอบรวมถึงในเรื่องของทุกอาชีพทุกอาชีพนะคะที่จะสามารถดำเนินการตรงนี้ได้นะคะ
โอ้โห ดุเดือดมาก ๆ เลยนะคะ แล้วคุณผู้ชมทางบ้านล่ะคะ คิดเห็นยังไง ถ้าคุณมีความคิดเห็นว่าโครงการนี้ดี หรือโครงการนี้ไม่ดี สามารถโหวตได้ที่นิดาโพลนะคะ หรือแอปพลิเคชันรัฐฟังฉันนั่นเองค่ะ และเราจะมาประกาศผลกันนะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีในท้ายซีซั่นค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีโครงการอะไรและทีมจากที่ไหนนะคะ มาแข่งกันคิดค้นนวัตกรรมแบบนี้อีกนะคะ ติดตามกันนะคะในสัปดาห์หน้า วันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้นะคะที่ เอ็น บี ที World สำหรับวันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ